คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เรื่องของการบูลลี่นะคะเป็นเรื่องที่พูดกันมากมายเลยในยุคนี้นะคะ จริงๆแล้วเรื่องการบูลลี่นั้นมีตั้งแต่นมนานแล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องที่ล้อเลียนกันอย่างรุนแรงและทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดบาดแผลค่ะทางด้านกายและใจ ซึ่งเกิดได้กับทุกๆวัยเลยนะคะ สาเหตุนะคะที่คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดการบูลลี่เกิดจากได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ปัจจัยหลายอย่างค่ะ หนึ่งค่ะ พฤติกรรมของคนคนนั้นค่ะบุคลิกของเขาเป็นคนที่ก้าวร้าวอยู่แล้ว เขาคิดว่าตัวเองได้เปรียบค่ะ ตัวรูปร่างใหญ่กว่านะคะ หรือว่า เอ่อ มีอายุที่มากกว่า แข็งแรงกว่าค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าความก้าวร้าวตรงนี้ พฤติกรรมตรงนี้สามารถที่จะเอาเปรียบคนอื่นได้ อย่างที่สองเลยค่ะ เป็นเพราะว่าเขาเกิดความเครียดค่ะ คนบางคนค่ะ ถูกทำให้ตนเองนั้นเกิดความรู้สึกกดดัน ถูกทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนเก็บกดจนกลายเป็นความเครียดค่ะ เมื่อความเครียดมันสะสมอยู่เยอะมาก ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไรค่ะ ก็เลยแสดงออกด้วยการคลายความเครียดด้วยการไปแกล้งคนอื่นหรือทำร้ายคนอื่นค่ะ หรือบางครั้งค่ะ แม้กระทั่งเราเครียดอยู่นะคะ และมีใครอยู่รอบข้างเราค่ะ โดยฉับพลันนั้นค่ะ เราต้องการระบายก็เลยที่เราเรียกว่าเป็นการพลาน การพลานออกไปนั้นนะคะ เราพลานออกไปด้วยการใช้วาจาที่ส่อเสียด เสียดสี หรือใช้การกระทบกระทั่งเปรียบเทียบกับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเขาเองอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เพราะเราเครียดค่ะ เราก็เลยใช้ภาษาตรงนี้ค่ะ ไปพูดกระทบกระทั่ง และทำให้อีกคนรู้สึกบาดเจ็บ เพราะว่าคนอีกคนนึงอาจจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เช่น เราถูกเปรียบเทียบจากเจ้านาย เรารู้สึกว่าเจ้านายเป็นคนที่ โอ้โห ทำไมต้องพูดกับเราแย่แบบนี้ เราเครียดจัง พอกลับบ้านค่ะ เราเจอคนที่บ้าน เรากลับไประเบิดอารมณ์อะค่ะ กับคนที่บ้าน แล้วก็เป็นการบูลลี่โดยใช้ภาษาที่ไม่ดีนักนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นการคลายออก เพราะจุดเริ่มต้นค่ะ เรามีความเครียดของเราที่ได้รับมา และเก็บกดความเครียดนั้นไว้ แบบที่สามนะคะ คนที่บูลลี่คนอื่นค่ะ เกิดจากการที่เขานั้นน่าสงสารนะคะ เพราะเคยถูกบูลลี่มาก่อนค่ะ เมื่อถูกบูลลี่มาก่อนค่ะ เราเรียกว่าเราซึมซับซึมซาบตัวแบบที่บูลลี่โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ เช่น เราอาจจะถูกเพื่อนบูลลี่จากที่โรงเรียนมานะคะ ในวัยเด็กค่ะ พอกลับบ้านเรามีน้องค่ะ เราก็ไปบูลลี่น้องกลับค่ะ คนในที่ทำงานค่ะ เราถูกคนที่ทำงานบูลลี่มาค่ะ ตัวเราค่ะ พอเราเจอกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นที่เรารู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานอีกคนนั้นอาจจะเป็นน้องใหม่ อาจจะเป็นคนที่อ่อนด้อยกว่าเรานะคะ ทางด้านของความคิดก็ดี หรือในเรื่องของการกระทำอาจจะสู้เราไม่ได้ค่ะ เรากลับไปบูลลี่เขาค่ะ พูดจาเหน็บแนมเขาค่ะ พูดจาเยาะเย้ยเขาค่ะ โดยที่เราเองก็ไม่ชอบพฤติกรรมนี้แต่เราเคยถูกทำพฤติกรรมนี้มาก่อน และเราก็ถ่ายทอดพฤติกรรมนี้ค่ะของเราไปยังคนอื่นค่ะ อย่างที่สี่นะคะ บางคนคิดว่าการบูลลี่คนอื่นเนี่ย มันเป็นความ โอ้โห เราเจ๋งอะ เราแน่อะ มันเหมือนกับมันเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะ โอ้โห ใครที่บูลลี่คนอื่นได้เนี่ย แล้วพูดจาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าร้องไห้ได้เนี่ย แปลว่าตัวเราเองเนี่ย โอ้โห เราเก่งจังเลย ซึ่งตรงนี้เป็นการรับรู้ค่ะ ตัวเองที่ผิดมาก และคิดว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องสยบภายใต้ตัวเรา เพราะทุกคนจะต้องกลัวเราไปหมด ก็เลยรู้สึกว่าฉันเนี่ยเจ๋งมาก ฉันนี่เก่งมากนะ ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่มีหือไม่มีอือกับฉันได้ เลยรู้สึกว่าเราเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ด้วยการที่เรียกว่าเป็นคนปากจัด ด้วยว่าเป็นคนที่ไปกีดกันคนอื่น เป็นคนที่เป็นผู้ชี้นำทางความคิดในด้านลบอะค่ะ และทำให้คนอื่นเสียหาย แล้วรู้สึกว่าโอ้โห ทุกคนเรียกว่าเป็นลูกพี่ ทุกคนเขาให้การนับถือ ก็เลยรู้สึกยิ่งรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แบบที่ห้าค่ะ เกิดจากการมีปัญหาในครอบครัวค่ะ แบบนี้จะคล้ายๆนะคะกับคนที่มีความเครียดอะค่ะ เมื่อมีปัญหาในครอบครัวเห็นภาพนะคะ หรืออาจจะเห็นตัวแบบจากการทำร้ายร่างกาย จากการทำร้ายกันด้วยวาจาค่ะ ปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นก็ส่งผลค่ะ ทำให้เรานั้นนะคะ ต้องออกมาระบายด้านนอก การระบายด้านนอกจะทำยังไงอะ เมื่อเจอกับคนอื่นปุ๊บ เราก็เลยใช้ค่ะ วิธีการบูลลี่ สี่แบบตรงนี้ค่ะออกไป หรือมีปัญหาครอบครัวค่ะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เราอาจจะไปบูลลี่ทางออนไลน์อะค่ะ เห็นใครที่มีความสุข เห็นใครเขามีความรักที่ดีต่อกัน มีครอบครัวที่ดี เราก็ต้องทำลาย เพราะว่าอยู่ในหลักของที่ว่า ถ้าใครมีความสุข เมื่อฉันไม่มีความสุข ทุกคนก็ต้องไม่มีความสุขไปด้วย ก็คือจัดการบูลลี่คนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเราเองเป็นคนที่มีปัญหามาก่อนนะคะ หรือค่ะ คนที่บูลลี่นั้นเป็นเพราะว่าเราไปอยู่ในกลุ่ม เราไปอยู่ในก๊วนหรือแก๊งค่ะ ของคนที่ชอบแกล้งคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการบูลลี่คือเป็นการรักษาความสัมพันธ์ กลัว เดี๋ยวไม่งั้นถ้าตัวเองไม่บูลลี่แล้วเขาจะขับตัวเองออกจากกลุ่ม กลัวค่ะ เดี๋ยวจะเป็นแกะดำค่ะในกลุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วใครทำก็เลยต้องทำด้วย สาเหตุของการบูลลี่ไม่ได้เกิดจากความที่อยากจะทำเลยนะ แต่ใครๆทำก็เลยต้องทำ ทำด้วยภาวะจำยอม กับกลุ่มสุดท้ายนะคะบูลลี่คนเกิดจากความไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆค่ะว่าเราแกล้งแต่เราสนุกค่ะเขาเรียกว่าเกิดจากอารมณ์ที่เรียกว่าคึกคะนองสนุกก็เลยแกล้งค่ะก็เลยทำค่ะแล้วไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดผลลัพธ์กับอีกคนได้ขนาดนั้นหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเจอคนที่ว่าโอ้แค่พูดแค่นี้เองโถเอ้ยแค่พูดแค่นี้เองโดยลืมไปว่าสนุกปากนะคะแต่ลำบากคนอื่นค่ะทำให้คนอื่นลำบากใจแต่ด้วยความไม่รู้จริงๆบางทีโดยเฉพาะค่ะเด็กแกล้งกันเด็กเล่นกันค่ะอาจจะมีการหยอกอาจจะมีการอำกันเกิดขึ้นแต่เป็นการอำที่ไม่ควรจะอำค่ะเช่นอำว่ามีใครนะคะได้รับความบาดเจ็บสาหัสและทำให้อีกคนเนี่ยต้องเร่งรีบเพราะว่าห่วงค่ะคนรักกลัวสูญเสียและอำกันและทำให้รู้สึกแย่ค่ะ แล้วก็จนมีการพูดอะไรแรงๆขึ้นมานะคะหรือการแกล้งกันด้วยวิธีการแบบนี้ด้วยความไม่รู้ก็เลยทำให้นะคะอีกฝ่ายเนี่ยเกิดปัญหาทางด้านของกายของจิตได้และที่หลังมารู้อาจจะเสียใจแต่การบูลลี่นั้นเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วผลกระทบค่ะของผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งจากการบูลลี่นะคะโอ้โหต้องเรียกว่ามันเกิดผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจทางด้านร่างกายก็คือบาดเจ็บนะคะเป็นรอยแผลฟกช้ำแต่สิ่งที่แย่กว่าค่ะคือการที่มันเป็นบาดแผลทางใจอะค่ะนะคะจะเริ่มสูญเสียความมั่นใจอาจจะเรียกว่าถ้าเป็นเด็กก็ไม่มีสมาธิการเรียนค่ะเหม่อลอยไปได้การเรียนลดต่ำลงไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะถ้าเป็นคนที่ทำงานนะคะประสิทธิภาพในการทำงานลดน้อยถอยลงไปมากบางคนนะคะอาจจะเป็นลักษณะของความซึมเศร้าได้เลยนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งค่ะที่เรานั้นกลั่นแกล้งคนอื่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโตเป็นผู้ใหญ่นะคะที่เกะกะระรานก้าวร้าวกับคนอื่นแล้วก็มีพฤติกรรมค่ะเรียกว่าพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแล้วทำให้นะคะ เราเองอาจจะถูกค่ะการต่อต้านหรือการถูกปฏิเสธในสังคมได้ในที่สุดถ้าเราเป็นคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นหรือบูลลี่คนอื่นหรือค่ะแนวโน้มของคนที่บูลลี่คนอื่นเรื่อยๆอาจจะไม่รู้ตัวนะคะเขาอาจจะเผชิญว่าเขาเองอาจจะกลายเป็นอาชญากรอาจจะกลายเป็นผู้ร้ายในอนาคตได้เพราะว่าทางมันพาไปอะค่ะให้เขามีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและพฤติกรรมที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วนะในคลิปนี้นะคะเราจะเห็นนะคะว่าการที่คนคนหนึ่งบูลลี่มันมีด้วยกันหลายสาเหตุมากมายและผลกระทบค่ะมันเป็นผลกระทบซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าแค่ความสนุกค่ะแต่ทำให้ความบาดเจ็บนั้นมันร้าวรานมาก ไปถึงร่างกายและจิตใจอย่างมากเลยและเป็นการเจ็บปวดซึ่งอาจจะฝังรากลึกมาถึงตอนโตและอาจจะฝังรากไปถึงเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะหรือความสำเร็จในชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยทีเดียว ในคลิปหน้านะคะจะมาคุยกันค่ะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเราถูกบูลลี่เราจะรักษากายรักษาใจของเราได้อย่างไรบ้างนะคะติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ